กลุ่มคนที่เป็นโรคหัวใจความดันหรือเกี่ยวกับโรคคอเลสเตอรอลแล้วก็เบาหวาน กลุ่มคนเหล่านี้จะต้องดูแลตัวเองในเรื่องของการรับประทานอาหาร ในแง่ของการรับประทานอาหาร ถ้าหากว่าอยากรับประทานอาหารที่เป็นประเภทไขมัน หรือเป็นประเภทกะทิ ก็คงจะต้องเลือกกันหน่อยนะคะ ในปัจจุบันเรามีกะทิที่ทำจากธัญพืช ซึ่งธัญพืชนั้นมีประโยชน์ในเรื่องของมีกรดไลโนเลอิก และมี ไขมันที่ไม่อิ่มตัวสูง ทำให้คนไข้เนี่ยอิ่มได้ช้าลง แล้วก็ทำให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยลดระดับลง คอเลสเตอรอลในเลือดก็ลดลงได้ด้วย สำหรับคุณแม่บ้านในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่จะนำมาปรุงอาหาร ก็ขอให้คุณแม่บ้านได้อ่านฉลากโภชนาการ ว่าในฉลากโภชนาการนั้นมีส่วนผสมของอาหารอะไรบ้าง เพื่อหลีกเลี่ยงการเป็นคอเลสเตอรอลหรือการเป็นไขมันอุดตันในในเส้นเลือดของคุณพ่อบ้าน และสำหรับเด็กๆก็จะป้องกันในการเป็นโรคอ้วนด้วย เพื่อสุขภาพที่ดีของทุกๆคนในครอบครัว